สวัสดีค่ะ Selected News วันนี้น้ำเพชรจะพาทุกคนมารู้จักสัญญาณอันตรายของโรคลิ้นหัวใจค่ะ แพทย์เตือนพบผู้ป่วยโรคหัวใจและหลอดเลือดมากถึง เจ็ดหมื่น ราย โดยเฉลี่ยชั่วโมงละ แปด คน และมีโรคลิ้นหัวใจเอออร์ติกตีบ เป็นหนึ่งในโรคที่น่าจับตาที่พบมากในผู้สูงวัย โดยเฉพาะอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป เสี่ยงเสียชีวิตหากไม่ได้รับการรักษา อาการสำคัญได้แก่ เหนื่อยง่าย หน้ามืด ใจสั่น และเจ็บหน้าอกค่ะ สาเหตุเกิดจากการเสื่อมของลิ้นหัวใจทำให้เลือดไหลเวียนไม่สะดวกค่ะ แนวทางการรักษาขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรคค่ะ มีทั้งการผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจแบบเปิด และการเปลี่ยนลิ้นหัวใจแบบสายสวน โดยมีลิ้นหัวใจเทียมให้เลือก สอง ชนิด คือลิ้นหัวใจแบบโลหะที่ทนทาน แต่ต้องทานยาละลายลิ่มเลือดตลอดชีวิต และลิ้นหัวใจชนิดเนื้อเยื่อที่มีความใกล้เคียงธรรมชาติมากที่สุด ไม่ต้องทานยา แต่มีอายุการใช้งานจำกัดค่ะ แพทย์แนะนำให้ผู้สูงอายุสังเกตอาการผิดปกติ และรีบมาพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยก่อนที่จะสายเกินไปค่ะ